สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูก้อยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันแม่ สำหรับวันนี้ครูก้อยก็มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์มาฝากเด็กๆด้วย เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าพระองค์ท่านคือใคร ใช่แล้วค่ะ พระองค์ท่านคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในเดือนนี้ก็มีวันสำคัญของชาติอยู่หนึ่งวัน คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถือเป็นวันแม่แห่งชาติด้วย ซึ่งพระองค์พระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า และทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสี่พระองค์ และวันนี้ครูก้อยก็มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ ที่ทรงอบรมเลี้ยงดูพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์มาฝากเด็กๆด้วย เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ครูก้อยก็มีภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาฝากเด็กด้วย เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ภาพแรก คือภาพพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา พระองค์ทรงพระราชทานทุนแก่นักเรียนที่ยากจน ภาพที่สอง ภาพพระราชกรณียกิจด้านศาสนา พระองค์ทรงก่อตั้งกองทุนเมตตา ภาพที่สาม โครงการศิลปาชีพ พระองค์ทรงก่อตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มรายได้แก่ราษฎร และเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเมื่อถึงวันแม่แห่งชาติของทุกปี ปวงชนชาวไทยจะร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายพระพรแด่พระองค์ และในวันนี้ครูก้อยก็มีเพลงสดุดีพระแม่ไทยมาฝากเด็กด้วย เราไปร้องพร้อมกันเลยค่ะ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งข ไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่สองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครูก้อยขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ